ปู
เนี่ยใหม่ก็ติ เดี๋ยว ของข้างในมอมใหม่ใหม่เมื่อบ่เรียนยังเลย
อืม
อืม
ปูนปูนปูนมันก็เล่าเนาะไฟไป
มูลค่าห้าหมื่น
อืม
ความแห้งของความห่อนของไฟ มันจะได้ทุบออกใหม่หมดเรียกใหม่หมด
ที่ปู่ถ่ายรูปไปให้ดูไอ้มีมืออะไรครับอยู่ข้างหลังครับปู่
มีห้อยมือ
ไม่รู้มืออะไรไปมือปฏิหาร ปู่ไปไปรูปดูมั้ง
เป็นรอยมือเลยเหรอครับปู่
เป็นรอยมือ
รอยมือเลย
โอ้
อืม
รอยมือมันงองอคือมือคนแนวน่ะ
เหมือนเหมือนนิ้วพระพุทธเจ้านะ
ครับ
เหมือนคล้ายๆมือหน้าหน้าขี้เหมือนมือปูเป็นสันนะ
อืม
โอ
มาขูด
้
คางกุฏิบ่ค่ะ
มันมันเป็น รูปเป็นแอนแอนเนาะ
อืม
ครับ
ห้อยแห้งบ่ปูนี่
ยัง
อืม
เดี๋ยวสิค่อยพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง กุฏิใหม่เลยเนาะ
เย็บตรงนี้ แต่มันไม่บ่เรียแล้วหนึ่งเดียว ไม่หมดเลย
อันนี้สิได้เฮ็ดใหม่ได้บ่ค่ะปู่
แม่ หมดไม่เฮ็ดไม่แล้วได้ทูบออกไม่หมดแล้วปลูกกระเบียงไม่หมด
อืม หลังหนึ่งเท่าใดล่ะปู่
ที่สร้างเวทเซนแปดหมื่นกว่า
อื
แปดหมื่นกว่า
ม
แต่ว่าสร้างเขามาเบิ่งอายุประมาณสี่หมื่นกว่า
อืม
ค่ะ
วันบ่ได้เปลี่ยนราคา
บูรณะ ครับบูรณะซื่อครับ
ติดฟ้าติดหยังพร้อมพุ่นล่ะวัน
อืมเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ
กระเบี้ยงก็แตกหมดเนาะ
อืม
มันใหม่ร่วมฮ้อน แตกโป๊ะปาโป๊ะปาไป เนี่ยสายไฟเนี่ยมันสอดมายาวฮอดถึงสิปวดบ่เก่าๆ
ครับ ไฟลัดวงจรแหละครับปู่
นี่
อืม
ปู่มีงบสร้างแล้วบ่ค่ะ
ยัง
โอ้ปู่คันได้มีงบสร้างเด้อบัดนี้
อืมนี่ บ่ได้เออ
มันๆจักสามตัวแน่เนาะปู่เนาะพอได้สร้างกุฏิใหม่เนาะ
เนี่ยโยม เลขจุดธูปบวงสรวงเปิดบารมีให้โยมขึ้นนี่ อันบ่สามเก้าแปดก็เป็นแปดเก้าแปด
หือ
สามเก้าแปด
เก้าแปดครับยังกับปู่
สามเก้าแปดกับ แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
แต่ไม่รู้ไปซื้อลอตเตอรี่เอา เดี๋ยวบอกเลขเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่
อืม เดี๋ยว เอฟ ซีให้โชว์เนาะ
แต่เออแต่ก่อนหน้านั้นก็ฝันแล้วนิมิตฝันฝันว่าจะมนต์พ่อคุณเจ้า พระสงฆ์สี่รูป
ครับ
เมื่อทำบุญ
อืม
ทำบุญแล้วก็นิมนต์ท่านมา ก็ถวายนิมนต์ทำพิธีสวดอะไรเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ถวายพระไตรให้ท่าน แต่ได้แค่สองสองลูก อีกสองลูกไม่ได้ได้แต่ซอง
อืม
ถ้าตีสองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
แล้วก็เจ็ดสี่
สองเจ็ดสอง
สามตัวบ่ปู่ สองเจ็ดสอง
ถ้าตีสามตัว ตี น่าจะเป็นสองเจ็ดสี่สี่เจ็ดสองนี่ละเย็น
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
สองตัวนี่สองเจ็ด
สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดเจ็ดสอง
บัดนี้อันไม้เลขอันอิหยังก่อนทะเบียนบ้านโอ้ทะเบียนกุฏิบ่มีบ่ปู่กุฏิที่ไฟไหม้อะค่ะ
โอ้ย มันมีมันเลขมันโผล่ขึ้นหกสามกับหนึ่งสี่เจ็ด
โอ้ โอ้ขึ้นดิ
หกสาม
หกสามกับหนึ่งสี่เจ็ด
หกสามกับหนึ่งสี่เจ็ด
สามหนึ่งสี่เจ็ด
โอ้เลขโผล่นะครับปู่
เลขอยู่เทิงบังไอ้ข้างนั่นแหละเดี๋ยวไปเรียนหกสามกับหนึ่งสี่เจ็ด
อืม
หลังจากไฟสงบบ่ครับ
เนี่ยมือรุ่นมือรุ่นเลยไปเบิ่ง
หลังไฟ
โอ้โห
นะ
ไฟสงบก็เข้าบ่ได้แล้วเพิ่นเตี้ยเอ้ยฮ้อน
โอ้
อืมไฟไหม้กุฏิเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ปู่ก็ขาดงบในการสร้างขึ้นใหม่
อืม ได้ซื้อ อืม
มันถือสามโตไข่แน่เนาะปู่เนาะก็สิสร้างแล้วในงวดเดียว
นี่
อืม
สองสี่เจ็ดงามนี่เลยสองสี่เจ็ด
ค่ะ
ครับ
สองสี่เจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่
สองสี่เจ็ด
อืม
สี่เจ็ดสอง
กลับไปกลับมานะปู่เนาะ
กลับไปกลับมา
ไปกลับมาสองตัวเน้นสองเจ็ดบ่จ้า
สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
อืมสองเจ็ดเจ็ดสอง
มือวันต่อมาก็เกิดรอยมือปริศนา
โอ้รอยมือปริศนาอีก
วันเมื่อสามแล้วพอเมื่อสามเลยโอ้สามระวันรอยมือปริศนา
อืม
เป็นปาฏิหาริย์
แต่ว่าแต่ว่าอันร้อยยังยังบ่ค่ะปู่
อืมเดี๋ยวเบิ่งในนี้ก็เห็นน่ะ
นั่ง ฝัน
เดี๋ยวสิพาอีซี่ไปเบิ่งอยู่อืมไฟไหม้กุฏิค่ะพี่น้อง
แต่ปุ๊บปะ
อืม
ไฟไฟอันลัดวงจรบ่ค่ะ
ปุ๊บปะ แม่น
ถึงแต่ว่าเลขโผล่เนี่ยนะปู่เนาะหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดกับหกสาม
หนึ่งสี่เจ็ดกับหกสาม
แต่เลขหกเลขหกจะเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เอาหัวลงแต่มันเหมือนขีดเป็นเลขเก้า
โอ้
แต่ว่าก่อนก่อนไฟไหม้กุฏินี่ปู่ฝันแม่นบ่ค่ะเอาเอาขอย้ำความฝันอีกแม่ค่ะที่ได้ตีใส่กัน
แม่น ฝันว่าในมนต์พระคุณเจ้ามาสี่รูปมาทำบุญมาเฮ็ดบุญว่าท่าน
ค่ะ ค่ะ
อะไรมนต์มาคนสวดเจริญพุทธมนต์ให้สวดสวดทำพิธีเจริญพุทธมนต์เรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ถวายผ้าไตรเพิ่นก็เลยจับไปเอาผ้าไตรหลายอยู่บ่บ่มีปัญหาดอกเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวมาถวายเป็นถวายสององค์นึงวันนี้อีกสององค์บ่ได้
อืม โอ้ได้สององค์สององค์ก็ได้
เนี่ยมาก็บ่ทันได้อายุหลายดอกแต่ไม่ปีเลขก็เป็นเจ็ดนี่แหละ
อืม อืม
อืมลักเจ็ดอันตีลักแปดเพิ่นก็สิมีอายุแน่อันนี้ว่าท่านเรียกว่าหลายลักเจ็ดนี่แหละถวายสององค์อีกสององค์บ่ถวาย
อืม
อืม
ก็ตีเป็นสองเจ็ดเจ็ดสอง
เนี่ย แม่น
สามตัวนี่สองเจ็ดสี่เนาะปู่
แม่นสองเจ็ดสี่
กุฏิที่ไฟไหม้นี่เลขโทรเลยบ่จ้ะ
เลขโฟหกสามนี่แหละ
หกสาม
จำหนึ่งสี่เจ็ด
กับหนึ่งสี่เจ็ด
อืม
เป็นโตเลยแม่นบ่ปู่
เนียน แล้วก็ไปเบิ้งได้เรียน
ครับ ไฟไหม้กุฏิทั้งหลังเลยนะปู่เนาะ
ไม่ ไม่ ไม่ปูนในระเบียงเมื่อ
อื
อืม
ม ปูนกระเบื้องนี่ก็ยัง
แตกหมดเลยเหรอครับปู่
แตก
อืม
อืม
แต่มันมันล่อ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 นไปเลย
ครับผม
ใช่
คือเพิ่นสิให้สร้างใหม่บ่จักเนาะปู่เนาะเพิ่นอยากได้ใหม่สร้างใหม่บ่จัก
อืม
แต่มีรอยมือปริศนานี่นะครับ
ใช่ ไม่เคยเห็น
รอยมือนี่ขึ้นที่หลังบ่ค่ะ
เห็นที่หลังหลังหลังไฟใหม่เสร็จยังมือเช้าก็ไปเบิ้ง ฉันจะหันแล้วเลิกไปเบิ้ง สุดท้ายรูปของไอ้สำนักพุทธนะ ยังไม่ไปเห็น เอา โอ้ยเอามือรูปไปในนี่เนาะหั่นน่ะปูหายหายโศกว่า
<laughs> ครับผม
เอาถูก ค่ะปฏิร่วมทำบุญนะคะเนาะ
ครับสา
ถูกสมทบกันเนาะค่ะพ่อได้สร้างกุฏิค่ะพี่น้อง
ธุ สาธุ
อายุวันโนสุขังพลัง
แล้วมื้ออื่นได้โชคได้หมานจังสิมาเฮ็ดน้ำไหม
หมายเลขนี่
นั่นเลยค่ะ
หมายเลขนี่นะครับ
ข้างล่างเหลือสี่เจ็ด ไม่มีไม่รู้จัก
นี่ครับหกสามนะครับผม
ไฟใหม่เนาะค่ะ
อืม เห็นจะๆเลยนะครับหกสามนะครับไฟไหม้กุฏินะครับผมตัวเลขโผล่เลยนะฮะ หกสาม
ไฟใหม่กุฏิค่ะพี่น้อง
กับหนึ่งอะไรนะครับปู่
กุฏิตัวเลขหก
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ปูค่ะ
นะครับ
นี่โยมมาดูลายมือ
ให้เขียนไว้ใช่ไหมครับปู่
ไม่มีใครจะไปรูปดำ
อืม
โอ
ใครจะเอามือไป
้
เลอะไปเปิดอย่างนั้น
ครับ โอ้เขียนใส่ฝาผนังไว้เลยนะครับเป็นรอยมือเลยนะปู่เนาะ
อันนี้ รอยมือ
อ๋อคือ
หกสาม
เป็นทรงหยงยาวๆเนาะ
อืม
เหมือนกับรอยมือเทพเจ้า
อืมครับ
ปาฏิหาริย์
รอยมือปฏิ
ไม่ได้เขียน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ชัยนะคะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
บ่แม่นอันแม่กุฏิวัดหม้องเพิ่นอยู่บ่
บ่